สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมปิดนะคะ แขนสั้นคลุมแบบนี้นะคะ เสื้อคอกลมปิดแขนสั้นคลุมนะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ แต่งลูกไม้ตรงหน้าอกเสื้อตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไปจนถึงด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ใส่แล้วดูแบบสบายๆนะคะ ใส่แล้วแบบสบายๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้เสื้อแบบแปลกๆน่ารักน่ารักนะคะ ขออนุญาตแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เสื้อคลุมปิดนะคะ แขนสั้นนะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศส ซับในอัดผ้ากาวค่ะ อย่างนี้นะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีกลีบบัวนะคะ สีชมพูกลีบบัวนะคะ มาพร้อมผ้าถุงแบบนี้จ้ะ เป็นผ้าถุงซิปหลังนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นผ้าถุงซิปหลังก็เชิญได้เลยนะคะ สวยๆค่ะ เสื้อมีไซส์นะคะ 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ 38 ถึง 44 นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ตัวก็จะเข้ารูปน้อยๆแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่ก็จะสบายๆ ซับในอัดผ้ากาวค่ะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ ราคาตัวละ 2,000 บาทนะคะ ผ้าถุงผืนละ 1,300 บาทแบบนี้เลยนะคะ ผ้าถุงก็มีไซส์ 28 ถึง 36 ค่ะ เสื้อมีไซส์ 38 ถึงไซส์ 44 นะคะ เพราะว่าเวลาตัวสั้นแค่นี้ เวลาเราทำตัวใหญ่มันก็จะไม่สวยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องทำเป็น ตัวสั้นแล้วก็แขนสั้นแค่นี้นะคะ เพราะก็ทำแค่ไซส์ 44 นะคะ ใหญ่กว่านั้นก็จะไม่สวยนะคะ แล้วก็มีสีค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวนะคะ แล้วก็สีครีมค่ะ สีครีมนะคะ สีบานเย็นค่ะ สีบานเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็สีขาวค่ะ สีขาวก็สวยนะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เสื้อตัวละ 2,000 บาทนะคะ มีไซส์ 38 ถึงไซส์ 44 ค่ะ ผ้าถุงผืนละ 1,300 บาทนะคะ มีไซส์ 28 จนถึงไซส์ 36 ค่ะ อย่างนี้นะคะ เวลาแม่ค้ารีวิวก็จะบอกว่าเสื้อคอกลมปิดแขนสั้นนะคะ ลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ ตัวละ 2,000 บาทแบบนี้นะคะ ซับในอัดผ้ากาวค่ะ อย่างนี้นะคะ งานก็จะละเอียดมากขึ้น แล้วก็ใช้ผ้าอีกแบบนึงนะคะ ผ้าคนละแบบ อย่างนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ อยากได้แปลกๆ ขออนุญาตแนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้น่ารักนะคะ ใส่สวยใส่น่ารักมากๆเลยค่ะ แม่ค้าชอบส่วนตัว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ